สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคเอาแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ 19 มีนาคม 68 มาฝากนะครับ เป็นแนวทางเลขธูปนำโชคของพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีนารอดของช่องมือซ้ายให้โชคนะครับ ท่านที่เข้ามาดูมาชม มาร่วมวิเคราะห์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขธูปเมื่อวันจันทร์ เลขธูปเมื่อวันจันทร์ 17 มีนาคม 68 นะครับ วันจันทร์ 17 มีนาคม 68 ผมลงคลิปแรกเลยนะครับธูปนำโชคพ่อปู่ฤาษีนารอดพ่อแก่ของช่องมือซ้ายโชคเนี่ย เลขธูป543 ผลสรุปลาวพัฒนาวันจันทร์ออก 480 ล่าง 54 มา 54 เต็มๆ ตรงๆเลยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับท่านที่เข้ามาดูมาชมเทปแรกคลิปแรกก็มีทรัพย์รับโชคกันไปเลยนะครับยินดีด้วยนะครับผมปรารถนาให้ท่านมีทรัพย์รับโชคอย่างนี้ในทุกๆครั้ง ที่เข้ามาดูมาชมมาร่วมวิเคราะห์ตัวเลขกับมือซ้ายให้โชคนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะหาวัตถุมงคล ที่พุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับ เมตตามหานิยมและก็โชคลาภโดดเด่นมากทางด้านเนี้ยผมขออนุญาตแนะนำนะครับแนะนำเหรียญพ่อแก่ รุ่นรับเงินรับทองนะครับเหรียญพ่อแก่รุ่นรับเงินรับทอง อันนี้ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยเลยโดยพ่อแม่ครูอาจารย์ของกระผมท่านพระครูสังฆรักษ์สงัดพัทธธโม เจ้าวาดวัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เน้นๆไปเลยเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับหากท่านใดสนใจอยากจะได้วัตถุมงคล ที่โดดเด่นทางด้านนี้จริงๆก็ทักมาตามเบอร์ไลน์ที่ผมลงให้ไว้นี่นะครับเพียง299 บาทครับ299 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับฟรีค่าจัดส่งและมือซ้ายให้โชคจะสมนาคุณท่าน ด้วยแนวทางตัวเลขน้อยชุดเน้นๆนะฮะ ทั้งฮานอยลาวพัฒนาและก็หวยไทย สมนาคุณให้ 45 วันเต็มๆเลยนะครับ 45 วันเต็มๆ หลายๆท่านที่บูชาไปแล้วก็มีทรัพย์รับโชคกันไป ไม่เว้นแต่ละวันนะครับ เข้ามากก็หลุด ผมการันตีว่าเข้ามากก็หลุด หลุดไม่เกินวันสองวันต้องกลับมาเข้ามาเต็มๆเหมือนเดิมอย่างนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสถิติหวยไทยสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นหวยไทยที่ให้สำหรับท่านที่บูชาเหรียญพ่อแก่ไปแล้วนะครับ ผมเอาสถิติมาลงให้ดูตั้งแต่ต้นปี 2 มกราคม 68 นะฮะ วิ่งรูด 5 ผลสรุปบนออก 209 ล่าง 51 เข้าตัวกัน 51 17 มกราวิ่งรูด 9 ตัวเดียวนะครับ เจาะ 91 92 93 การ 96 97 98 ผลสรุปบนออก 779 ล่าง 23 เข้า 97 ตัวกลับ 1 กุมภานะฮะ 1 กุมภา วิ่งรูดผมให้ 1 กับ 7 เจาะ 15 16 13 การ 75 76 73 ผลสรุป บนออก 700 ล่าง 51 เข้าตัวเจาะ ตัวกลับ 15 เต็มๆนะครับ มา 16 กุมภา68 นะครับ วิ่งรูดเด่น 6 กับ 5 เจาะ 61 67 64 การ 51 57 54 ผลสรุปบนออก 377 ล่าง 50 16 กุมภาเนี่ยเข้าแต่รูด 5 ตัวเดียวนะครับ วิ่งรูด 5 ตัวเดียว ส่วน 1 มีนาวิ่งรูด 9 กับ 7 เจาะ 91 94 95 กัน 71 74 75 ผลสรุปบนออก 894 ล่าง 54 เข้าตัวเจาะ 94 ตรงๆนะครับ แล้วก็ล่าสุด 16 มีนา 68 นะครับ วิ่งรูด 3 กับ 1 เจาะ 23 34 78 ผลสรุปบนออก 563 ล่าง 32 ตัววิ่งรูดเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็เข้าตัวเจาะ 32 ตัวกลับล่างเต็มๆเลยนะครับ มาสรุปเลขธูปกันต่อเลยนะครับ เลขธูปพ่อแก่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตัดเน้นมาให้ชัดๆ ให้ท่านได้ดูกันชัดๆ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยมีบางท่านมองไม่เห็นมองไม่ชัดนะครับ 832 ครับ 832 เป็นเลขนำโชคที่จุดธูปขอพรบารมีจากพ่อแก่ เราจะมาวิเคราะห์ต่อจากนี้ว่า 832 เนี่ย หากเป็นเลขตัวแทนจะได้เลขอะไรบ้าง มาร่วมวิเคราะห์และผมจะสรุปออกมา ให้ท่านได้ดูกันนะครับ เลขธูป832 832 นี่ก็จับคู่ได้ 83 82 แล้วก็ 32 นะครับ 832 เลขตัวแทนนะครับเลขตัวแทนเนี่ย8 8กับ3ตัวเดียวกัน ส่วน2 เลขตัวแทน2คือ5ก็จับคู่ได้เป็น85 35สรุปเลขธูปพ่อแก่832จัดชุดมาเป็น83 82 32และบวกเลขตัวแทนไปด้วยก็ได้85 35สรุปมี5ชุดเท่านั้นนะครับ หวยลาวพัฒนา วันพุธที่19มีนาคม68นะฮะ มีเพียง83 82 32 85และ35พิจารณาดูก่อนนะครับหากท่านชอบก็เอาไปใช้ เมื่อท่านเอาไปใช้แล้วขอให้ท่านมีทรัพย์รับโชคก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ